โอเคนะคะค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่SAMSAM THAILAND นะคะ วันนี้นะคะ เราก็ทำความสะอาดไม้ถูพื้นของเรานะคะ ที่มันดำปื้ดเลย วันนี้นะคะ เราก็มีวิธีทำให้มันขาวนะคะ สะอาดนะคะ ด้วยวิธีธรรมชาติค่ะ แล้วก็เรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณก็ใช้เกลือนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่เกลือเข้าไป3ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปก็เบกกิ้งโซดานะคะ2ช้อนค่ะ เบกกิ้งโซดา2ช้อนนะคะ ต่อไปก็เป็นน้ำยาล้างจานนะคะ2-3หยดค่ะ ต่อไปนะคะ แล้วก็น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนจัดๆ500 มิลลิลิตรนะคะ ใส่ส่วนผสมนี้เข้าไปเลยค่ะ โอเคนะคะ ใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คนให้ส่วนผสมนี้เข้ากันเลยค่ะ พอมันละลายหมดเรียบร้อยนะคะ มันก็มีความหอมขึ้นมานะคะ เอาใบไม้ถูพื้นแบบนี้แช่ลงไปอย่างนี้นะคะ ประมาณ10 นาทีค่ะ แล้วก็เราก็ดูนะคะว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ กลับมาดูกันเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามคลิปวิดีโอนะคะ ติดตามช่อง YouTube ของเรานะคะ เพื่อได้ดู เรื่องดีๆนะคะ คลิปดีๆ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็แช่ไว้เลยค่ะ โอเคนะคะ หลังจาก10 นาทีนะคะ เรายังไม่ซัก เราก็เห็นว่า ไม้ถูพื้นของเราสะอาดมากนะคะ ใครยังไม่ทำจุดนี้ก็อย่าลืมทำเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เพื่อจะได้ ไม้ถูพื้นของเราสะอาด แล้วก็ สะอาด แล้วก็ ไม่ดำแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เอาไปทำการนะ ซักนะคะ ซักหลายๆน้ำนะคะ แล้วดูมันจะขาวขึ้นจริงๆเลยนะคะ มันไม่ดำปีเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ หลังจาก10 นาทีนะคะ ตอนก่อนกับตอนหลังนะคะ มันจะสะอาดขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็